สวัสดีครับผมวันนี้ จะมารีวิวหลังจากที่เราได้ใช้งานและก็แกะกล่องไปในรอบที่แล้ววันนี้จะมา รีวิวการใช้งานจริงนะครับผมว่ารสชาติ ราคาที่กดเข้าไป ที่เราซื้อ สองพัน กว่าบาทไม่เกิน สองพันห้าร้อย กับตัวนี้คุ้มหรือไม่มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับวันนี้จะมา แชร์จากการใช้งานสำหรับใครที่ยังลังเลหรือว่ายัง สนใจดูตัวนี้อยู่นะครับผมก็ ตัว Mischief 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 ไอชื่อมันก็ถ้าแปลแบบตรงๆก็คือ ผีนะฮะก็คือมัน <laughs> ตามตามสเปคของเขาคือมันก๊อปนะครับผมราชาแห่งการก๊อป ก็ จะเป็น Mischief M สี่สิบ นะครับผมตัวนี้นะฮะ ก็ ข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับผมคลิปนี้ ข้อดีของตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยคือรสชาติที่มันออกมาแบบ flavor ชัดเจนมากนะครับผม จากที่ผมได้มาใช้งานนะครับผม เทียบกับ Comandante ของ ของเพื่อนๆที่ผมเปรียบเทียบไอ้ตัวเนี้ย ทำรสชาติใกล้เคียงผมให้เปอร์เซ็นต์ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดเป๊ะๆนะครับผมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้กับราคานะครับผม ในส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมผมชอบ ไอ้ตัวนี้เพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับผมแต่ไม่ได้หนักมากนะฮะ เทียบกับไอ้ตัว K ทู อ่ะ K ทู ค่อนข้างที่จะหนักกว่าเพราะว่ามันเป็น เหล็กทั้งทั้งทั้งหมดนะครับไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นแค่กระบอกแล้วก็ไอ้ตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็นพวก อะคริลิกหรือไม่อะไรสักอย่างพลาสติกสักอย่างแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นด้านในก็จะเป็นพลาสติกนะครับผม ไอ้ตัวด้านในเนี่ย เป็นพลาสติกนะครับผม พลาสติกทั้งหมดนะฮะยกเว้นไอ้ตัวเฟืองที่เป็น stainless steel นะฮะ ก็ จับกระชับมือมากนะครับไอ้ตัวนี้คือ ข้อดีคือมันจับกระชับมือผมมือค่อนข้างที่จะยาวใหญ่นะครับผมเวลาจับแล้วก็ผมชอบตัวนี้มากกว่าไอ้ตัว K ทู นะฮะ K ทู มันจะเล็กนะฮะ มันกระชับมือแม้ก็กระชับนะแต่ตัวนี้มัน จับแล้วมันถนัดกว่าเพราะว่ามันเต็มมือนะครับผม ข้อดีข้อที่สามก็คือ ในส่วนของรสชาติที่มันถ้าเทียบกับราคาที่ได้มาก็คือ คุ้มค่ามากครับสำหรับราคาที่แบบประมาณ สองพัน ไม่เกิน สามพัน อ่ะถ้าใครที่อยาก ถ้าใครที่ ชอบรสชาติที่มันมี flavor จัดๆอะ flavor ที่มันชัดเจนเนี่ยดึงรสชาติของกาแฟได้ชัดเจนเนี่ย อันนี้คือดีมากครับสำหรับใครที่อยากได้แบบ ที่มี body อ่ะ ไอตัวนี้ก็คือข้อเสียไปเลยครับเพราะว่า body มันมีน้อยมากครับมันก็ธรรมดาคำแรกครับ อ่าที่มันมี flavor จัดก็คือมันจะแบ่งไปเลยครับว่า กาแฟสายแบบอเมริกาโน่พวก drip พวกนี้ไอ้นี้เหมาะมากนะครับถ้าถ้าใครแบบชอบกาแฟนมผมแนะนำไอตัว เค ทู มากกว่านะครับผม เค ทู มันจะเน้นรสชาติที่เป็นนมนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็น body เยอะ มันบดได้เร็วกว่านะครับ ไอตัวเนี้ยบดนานกว่า แล้วก็ข้อดีข้อที่สี่นะครับผมก็ เวลาเราบดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคั่วกลางคั่วอ่อนเนี่ย บดได้ smooth มากนะครับผม แบบ หมุนได้เรื่อยๆครับไม่ค่อยเมล็ดไม่ค่อยจะติดนะครับผมครับตัวผมนะ ผมใช้งานแบบเอียงนะครับผมมันจะไม่ค่อยหนักเพราะว่ากาแฟมันจะค่อยๆลงนะครับประมาณนี้ผมจะไม่ได้แบบ หมุนตรงๆแบบนี้ครับผมประมาณนี้คือมันจะ smooth ไม่ได้หนักอะถึงมันจะช้าแต่มันไม่ได้ไม่ได้หนักแบบถึงขนาดติดหรือว่าแบบใช้แรงมือเยอะค่ะไอตัวนี้ ใช้งานแบบ smooth ค่อยๆนะครับผมอันนี้ผมชอบมากนะฮะ ถ้าเทียบกับ เค ทู นะครับผมไอตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็มันจะชอบติดนะครับถ้าบดแบบคั่วกลางค่อนอ่อนประมาณนี้แต่มันจะเร็วกว่านะครับผมแต่ตัวนี้มันจะช้ากว่าแต่ smooth กว่านะครับผม แล้วก็ข้อข้อเสียนะครับผม ตัวนี้ไม่แนะนำ การบดเอสเปรสโซ่นะครับผม ผมใช้กับ Flair Pro ทู ก็บดใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีกว่านะครับผมก็ ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ได้ครับแต่ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากนะครับแล้วก็เสียเวลาด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงคือเมื่อยนะครับ ก็มันจะเหมาะกับพวกกาแฟดริปมากกว่านะครับอันนี้คือกาแฟดริปก็คือ แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ผมให้คะแนนก็คือ ถ้าผมจะดริปก็คือ <laughs> ผมไม่มองตัวอื่นเลยคือเอาตัวนี้อย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าได้ทั้ง flavor และก็ จะไม่ค่อยมีอะไรที่มัน ที่มันลำบากในการ เขาเรียกว่าอะไรในการหมุนนะฮะตัวนี้หมุนเร็วมากนะครับถ้าดริปนะครับแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ smooth แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะ flavor จัดที่ผมลองใช้งานนะครับผมมันก็จะมีติดขมบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็แก้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากโบกบดให้มันหยาบขึ้นนิดนึงนะครับผมก็ ก็รสขมแต่ไม่ได้ขมแบบขมหนักถึงกินไม่ได้คือขมแบบนิดๆติดติดขมปลายปลายลิ้นเนี่ยที่ที่ผมได้สัมผัสนะครับกับตัวนี้ ก็ลองมาหลายๆเมล็ดก็จะมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่รับได้ครับนี่คือที่ผมดริปนะฮะ ก็ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่ก็ก็มีบ้างเหมือนกันเล็กน้อยนะครับผม ก็อาจจะด้วยที่เราหมุนมือด้วยแหละครับก็ปกติของการหมุนมืออ่ะหมุน หมุนด้วยระบบมือหมุนเนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบ ได้ที่มัน กาแฟที่มันได้อะมันจะไม่ค่อยเหมือนทุกๆรอบเพราะว่าเราหมุนมันไม่รู้ว่ากำลังของเราอะขนาดไหนนะครับก็ ถือว่า ยังพอรับได้นะครับผม แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอะที่ผมได้สัมผัสก็คือเมล็ดกาแฟมันจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรถ้าเทียบกับไอตัว K ทู ไอ K ทู เมล็ดกาแฟมันจะ สม่ำเสมอมากกว่านะครับไอตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับผมก็ลองแบบ หมุนที่มัน เหมือนกันแล้วนะก็มันก็จะมันจะมีเมล็ดกาแฟบ้างที่มันจะไม่ค่อยเสมอมันมันทุกตัวมันมีแต่ตัวนี้มันจะเยอะกว่า นิดนึงนะครับผมก็ก็ก็พอเข้าใจได้ครับก็ตามราคาครับผมแต่รสชาติถือว่าโอเคมากนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับไอตัว Mischief นะครับผมแล้วก็ ถ้าเทียบกับไอตัว K ทู นะครับผมหลังจากที่ผมใช้งานคือ เอาง่ายๆอ่ะถ้าใครชอบเอสเปรสโซ่ สกัดช็อตเอสเปรสโซ่แล้วก็ drip บ้างผมแนะนำให้มีทั้งสองตัวนะครับไอตัวเนี้ยไว้กินแบบอเมริกาโน่ flavor หอมๆไอตัวนี้เน้นกาแฟนมนะครับผมบดเร็วกว่าไอตัวนี้บดช้ากว่าได้ได้ในส่วนของ flavor รสชาติของกาแฟที่มันซับซ้อนไอตัวนี้ได้ในส่วนของ body ที่มันหนักแล้วก็กาแฟก็มีติดขมก็มีนะครับไอตัวเนี้ยมันจะมีบ้างครับผมก็ก็ราคาประมาณนี้ผมถือว่ารับได้นะครับผมก็ประมาณ ในส่วนของ Mischief กับ K ทู นะครับผมวันนี้จะมารีวิวเปรียบเทียบทั้งสองสำหรับใครที่กำลังมองหา ที่บดมือหมุนนะครับผมก็แนะนำสองตัวนี้ครับที่ประมาณราคาไม่เกิน สามพัน เนี่ย ก็ตอนนี้บดเอสเปรสโซ่ไอ้ Flair Pro ทู อ่ะผมบดประมาณ ประมาณสามสิบวิอ่ะได้ไอ้ตัวนี้ก็เกือบหนึ่งนาทีครับตัวนี้ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องสกัดที่มันใช้บาสเกตที่มันกว้างกว่านี้ก็จะ ใช้เวลานานกว่าอีกนะครับผมก็ ก็ลองไปใช้งานกันดูครับไอ้ตัวนี้ผมจะเน้น กาแฟนมพวก dirty แล้วก็พวกลาเต้กาแฟลาเต้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะเน้นอย่างเดียวคือตอนนี้ก็คือ drip นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นเอสเปรสโซ่แรกๆผมก็จะสนุกกับมันเนี่ยได้รสชาติที่มันซับซ้อนแต่พอนานๆเนี่ยผมจะได้ความที่มันสะดวกแล้วก็เร็วนะครับผมว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ในส่วนของการสกัดเอสเปรสโซ่ก็คือมันเหมาะกับ drip เอาง่ายๆครับก็เหมือนไอ้ Comandante อ่ะผมก็ไม่แนะนำให้ส่วนมากเขาก็ใช้งานแบบ drip มากกว่านะครับผมก็มันออกมาแบบให้ใช้งานกับกาแฟ drip มากกว่านะครับเพราะว่ามันกาแฟ drip การใช้งานแบบให้มี flavor มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการบดนะครับเพราะว่าถ้าเราบดเร็วเหมือนตัวเนี้ยมันจะมีผงไฟฟ้าสถิตและก็ฝุ่นละเอียดมากมันทำให้กาแฟมันขมนะครับไอ้ตัวเนี้ยผมใช้งานแบบปรับเบอร์บดขนาดไหนอ่ะมันก็มีติดขมมากกว่าตัวนี้นะฮะเพราะว่ามันบดเร็วแล้วก็มีไฟฟ้าสถิตค่อนข้างเยอะครับวิธีแก้ก็คือสมมติว่าเราใช้กาแฟสิบแปดกรัมนะครับผมเราเราชั่งไปเลยสิบเก้ากรัมเพราะว่าอย่างน้อยมันต้องเสียกาแฟอีกหนึ่งกรัมไอ้ที่มันติดกับเฟืองไอ้ตัวนี้อย่าไปเอานะครับเพราะว่าถ้ามาถ้าเราเอาอ่ะนั่นแหละกาแฟที่มันทำให้กาแฟที่เรากินเข้าไปมันขมเพราะว่ามันจะเป็นผงละเอียดที่มัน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 บดเร็วเกินไปอ่ะมันจะทำให้เราบดซ้ำอ่ะที่ผมลองใช้งานนะครับผมก็มันจะลดขมได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของที่มันมีขมอยู่อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองตัวนี้ผมแนะนำให้มีทั้งสองตัวถ้าใครอยากอยากได้สักตัวหนึ่งก่อนอยากได้ใช้งานหลากหลายผมก็ยังแนะนำไอ้ K ทู มากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยมันจะบดได้หลายอย่างนะครับไอ้ตัวเนี้ยถ้าใครแบบมีมอเตอร์ที่มันช่วยบดก็เอาตัวนี้ไปเลยครับไอ้ตัวนี้แต่ body มันไม่ค่อยมีเพราะว่าเราถ้าเราใช้กาแฟนมอ่ะถึงแม้ว่าเราจะปรับอุณหภูมิสูงก็ตามมันก็ยังมีแบบ flavor อ่ะคือผมสมมติว่าเรากินแบบกาแฟที่มันออกโทนแบบช็อกโกแลตอ่ะมันจะออกทางเปรี้ยวไอ้ตัวเนี้ยมันก็ยังมีความเปรี้ยวว่ามันตามสเปคของเขาอ่ะมันจะออกบาง flavor ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับผมเพราะว่ารสชาติที่เข้มข้นแล้วก็มันจะถ้าเรากินกาแฟนมอ่ะมันจะไม่ค่อยรสชาติมันจะไม่ไม่ค่อยออกรสชาติที่มันเปรี้ยวนะครับผมก็ถึงแม้เราเราจะสกัด under ก็คือสกัดที่มันเบอร์บดที่มันเร็วกว่าปกติอ่ะมันก็ยังกินได้ครับถ้ากาแฟนมไปตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมก็ inbox แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเพราะว่าผมจะไม่ค่อยผมจะไม่บอกรายละเอียดของขนาดเฟืองนะครับอันนี้ก็ไปหาข้อมูลมาได้ครับอันนี้คือรีวิวหลังจากการใช้งานจริงไม่มีโปรโมทไม่มีโปรโมทไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มีโฆษณานะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจสองตัวนี้ก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวการใช้งานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม